เมื่อวานนี้คุณพิธานักข่าวถามว่า ถ้าหากพรุ่งนี้โหวตแล้วจำนวนผู้สนับสนุนเนี่ยไม่ ขึ้นอย่างมีนัยสำคัญก็จะยอมถอยให้กับพรรคเพื่อไทยในการเป็นแกนนำตั้งรัฐบาล คุณพิธาบอกว่าไอ้คำว่าเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญก็คงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่พอเนี่ยที่จะ ชนะได้
มันไม่พอแต่มันมี progress นะครับ มันไม่
นะ
adequate แต่ว่ามันมี progress ขึ้น ถ้าผมได้สักสามร้อยสี่สิบนิดๆนะครับ เพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เป็น trajectory มันเป็นทิศทางที่
ไม่อ่าเป็น
ถือว่ามีความเป็นไปได้
วิถีโค้งเหมือนกับยิงระเบิดเห็นวิถีโค้งขึ้นไหมอืม
ใช่ใช่ถ้าเป็นถ้ามันมีมันมีทิศทางที่มันดีขึ้นเนี่ย
อืม
ผมก็ต้องขออนุญาตสู้ต่อเพื่อที่จะ
อืม
ให้แสดงให้ประชาชนคนที่มาใช้สิทธิ์ใช้เสียง
อืม
สี่สิบ ล้านคนไม่ใช่แค่พรรคผมไม่ว่าคุณจะโหวตให้พรรคอะไรแต่ว่าคุณต้องเสียเวลาต้องเสียงบประมาณในการเดินทางต้องเสียงบประมาณรัฐในการจัดการเลือกตั้งให้มันมีความหมาย
อืม อืม
ก็ต้องขออนุญาตสู้ต่อถ้ามันสามร้อยสี่สิบกว่าๆแล้วดูว่าเฮ้ยมันมีมันมีการเคลื่อนนะครับมันมี
อืม อืม อืม
shift ในความคิดของสังคมผ่านนักการเมืองขึ้นมาได้เนี่ยผมก็ต้องขอ
อืม
ขอสู้ต่อแล้วก็ยังมีเวลาอีกอาทิตย์หนึ่งที่จะ
อืม อืมอืม
ทำงานความ คิดเพื่อให้เกิดการขยับเขยื้อนของสังคมต่อในระยะเวลาอันสั้นแสดงว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้จริงเนี่ยผมว่าก็ก็ต้องลองต่อจนถึงถึงที่สุดนะผมก็คิดถึงตอนตอน House Speaker แมคคาร์ตี้ครับคุณสุทธิชัย
อ่าแมคคาที่แมคคาที่นั่นสิบสิบห้าครั้งอ่ะอ่าอืม
สิบห้าครั้ง สิบห้าครั้งครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่มันก็มันก็ค่อยๆขึ้นได้แค่ไม่กี่คนเพราะว่ามันก็เป็นช่วงในการประนีประนอมกันในในสภาใช่ไหมครับว่าอะไรที่เขายอมได้ยอมไม่ได้จนในที่สุดก็
อืม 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 อืม